อยู่บนกระดานมีอยู่ อยู่บนกระดานมีสองรูปแบบนะรูปประโยคพิเศษภาษาจีนนะทั้งหมดมีอยู่แปดรูปแบบ นะชีวิตประจำวันที่เราใช้เราแนะนำตัวตรงนั้นนะก็มีรูปประโยคพิเศษอย่างเนี้ยอยู่บนกระดานก็จะเป็นสองรูปแบบ ที่ ใช้กันประจำอยู่นะใช้กันประจำอยู่อย่างเช่นตรงเนี้ยอย่างเช่น 把字句กับ被字句ทั้งหมดแปดรูปแบบตรงเนี้ย จะมีสองรูปแบบตรงเนี้ยจะเป็นพื้นฐานอยู่ เดี๋ยวเราซื้อจะเป็นสอนให้อาทิตย์ละสองรูปแบบอาทิตย์ละสองรูปแบบเราจะค่อยๆเอาแปดรูปแบบออกมา เรียนรู้ว่า เขาไม่ใช่แค่ประธานกิริยากรรมง่ายๆแล้ว อย่างเช่นตรงเนี้ยเราจะมาดูนะ อันนี้ก็คือ ถ้า จริงๆเป็น S คือ subject คือ主语คือประธาน นะ นุ่ง คือ verb คือ谓语坏了เป็น补语ภาษาจีนเขาเรียกว่า complement 补语คือแปลว่าทำอะไรทำจนเสียแล้วทำเสียแล้ว อ่าเพราะฉะนั้นภาษาจีนถ้ามี complement หรือว่า补语ประธานกิริยากรรมเนี่ยถ้ามี补语อยู่ตรงเนี้ย จริงๆแล้ว把我的手机我的手机ในตอนแรก คือ object คือกรรม ก็คือประธานกิริยากรรม ถ้านุ่ง手机坏了他弄坏了手机เพราะฉะนั้น ถ้ามี ประธาน กิริยา กรรมแล้วก็补语ก็คือ主谓宾แล้วก็补补ก็ complement ของเสริมของแถมเพราะฉะนั้นประธานกิริยากรรมแล้วก็เสริมตัวนี้กรรมก็คือต้องติดกับ谓语补ก็ต้องติดกับ谓语ทั้งคู่ จำเป็นต้องมาติดกับ谓语ถ้ามีทั้งคู่แย่งกันมาติดกับ谓语ตรงนี้ ภาษาจีนจะปล่อยค้างจะเอากรรมตรงนี้โยนมาข้างหน้าเลย เห็นไหมกรรมตรงนี้ไม่อยู่นี่เลย กรรมมาอยู่หน้า verb เลย เพราะฉะนั้นเมื่อมีอยู่หน้า verb ตรงนี้เขาจะใช้ปากใส่ตรงนี้ก็คือลักษณะทำได้ที่เป็นบุพบท นามตรงนี้เป็นตัวจ้นขยาย verb แล้ว มันจะเปลี่ยนสภาพเพราะฉะนั้นนี่เป็นรูปประโยคพิเศษที่จะประธานกิริยากรรมเปลี่ยนสภาพ เขาไม่ใช่เป็นประธานกิริยากรรมปกติ อันนี้เราเรียกว่ารูปประโยคพิเศษ ก็คือว่าเรา จะเอาการกระทำของกรรมนี้ไว้ข้างหน้าของ verb เอาตัวขยายให้มาชี้กันเราเน้นอะไร弄坏了ทำให้เสีย อย่างเนี้ยอ่ะเราดูตัวอย่างตรงนี้ก่อนนะตัวอย่างนี้เราซื้อแปลก่อนนะ他แปลว่าเขา他แปลว่าเขา弄แปลว่าทำโอเควันหลังเราค่อยอธิบายคำว่าทำตรงนี้มีหลายคำทำแปลว่า做做แปลว่าใช้แรงงาน做ที่ใช้ความรู้อย่างเช่น作业作文เป็นใช้อีก做หนึ่ง做饭ก็ใช้อีก做หนึ่งใช่ไหมก็แปลว่าทำแล้วก็弄ก็แปลว่าทำกั้นก็แปลว่าทำปั้นก็แปลว่าจัดการหรือก็ทำเพราะฉะนั้นคำว่า做มีสองตัว弄มีตัวหนึ่งกั้นมีตัวหนึ่งอย่างนี้ ทั้งหมดแปลว่าปั้นมีตัวหนึ่งทั้งหมดแปลว่าทำตรงนี้ ถึงเวลาอันนั้นขึ้นอยู่กับการใช้ภาษาละเราค่อยว่ากันแต่ตอนนี้เราพูดถึงแค่จำว่าว่า弄ตรงนี้แปลว่าทำ ทำด้วยไม่มีแบบแผน ทำด้วยไม่ได้จงใจเขาเรียกว่า弄โอเค อย่างเช่น弄ตรงนี้แปลว่าทำนะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า เรา กลับบ้านรถติดมากกลับถึงบ้านสามทุ่มเลยโอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลย สมมุติแฟนบอกว่า 你去做饭คุณไปทำกับข้าว โอ้โหสามทุ่มจะไปตำน้ำพริกตุ้มตุ้มตุ้มให้ชาวบ้านมาเดือดร้อนอย่างนี้เลยไม่หรอกเราก็ไปเปิด ตู้เย็นมีอะไรใส่เข้าไมโครเวฟก็กินอะไรก็บอกเราจะพูดว่า你去弄点吃的คุณไปหากินได้หน่อย ก็คือทำโดยไม่มีแบบแผนแล้วอันนี้ก็ใช้弄แล้วแล้วไม่ใช้做ละ โอเค你去弄点吃的กับ你去做饭ไม่เหมือนกันละเพราะฉะนั้น弄มีความหมายแบบว่าทำแต่ทำด้วยไม่มีแบบแผนเพราะว่าอันนี้ก็คือมือถือ ของฉันเสียแล้วเขา ทำมือถือของฉันเสียเขาไม่ได้วางแผนมีแบบแผนตั้งใจทำให้มือถือผมเสียเขาทำให้เสียคือเขาไม่ได้จงใจทำให้มันตกอย่างเนี้ยเขาไม่ได้จงใจเพราะฉะนั้นเราใช้弄นะ他弄坏了我的手机ก็คือประธานกิริยากรรม แล้วก็มีตัวขยายแต่เราเพิ่มเน้นเราเพิ่มเน้นเราก็เอาตัวกรรมมาไว้ข้างหน้าเลยปึ้งเมื่อเน้นข้างหน้าเราก็ใช้ปากตัวมาเสริม อันนี้แหละคือรูปประโยคพิเศษก็เลย他把我的手机弄坏了เขาทำให้มือถือของฉันเสียเลยเพราะฉะนั้นเราเน้นมือถือของฉันไปข้างหน้าเลย ทำให้เสียเลย弄坏了เพราะฉะนั้นตรงนี้เอาปากตรงนี้มาเซ่ระหว่างกลางเอากรรมมาไว้ข้างหน้าเลย จริงๆคือประโยคเดียวกันก็คือพอทำ แต่ว่าเราเสริมย้อนหลังกันนะ 他把我的手机弄坏了。
โอเค ขอโทษทีนะ มีโทรศัพท์จากปักกิ่งโทรมา อืม พอดี คนนี้เป็นโปรดิวเซอร์หนังที่ปักกิ่ง คงมีอะไรจะคุยเดี๋ยวไม่ละเราคุยเสร็จแล้วเรามาค่อยคุยต่อ โอเค อ่ะ